ครับผมสวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับพบกันอีกแล้วนะครับนี่คือหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า นะครับในเรื่องการพยายามกระทำความผิดซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้ สุดท้ายสำหรับใน วิชาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายอาญาภาคทั่วไป นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า การพยายามกระทำความผิดการพยายามกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานั้นแบ่งออกเป็นสอง แบบนะครับคือการพยายามกระทำความผิดที่เป็นไปไม่ได้เพราะว่า กระทำไปแล้วนะครับลงมือกระทำความผิดแต่กระทำไปไม่ตลอดกระทำไปแล้วแต่กระทำไปไม่ไม่ตลอดหรือตลอดแล้วแต่การกระทำไม่บรรลุผล นะครับกับการพยายามกระทำความผิดอีกอย่างหนึ่งที่กฎหมายเรียกว่าการพยายามกระทำความผิด ที่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่แท้นะครับการพยายามกระทำความผิด แบบธรรมดานะครับผมขอใช้คำว่าแบบธรรมดาก็คือตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบ ผู้ใดลงมือกระทำความผิดแต่กระทำไปไม่ตลอดหรือกระทำไปตลอดแล้วแต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผลผู้นั้นพยายามกระทำความผิดพยายามกระทำความผิดไม่ว่าความผิดฐานใดๆก็แล้วแต่ อันที่สอง เป็นการพยายามกระทำความผิดที่เรียกว่าเป็นการพยายามกระทำความผิดที่ไม่สามารถเป็นความผิดสำเร็จได้ เลยเพราะมันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้อาจจะเกิดจาก วัตถุที่เรามุ่งกระทำต่อ หรืออาจจะเกิดจากปัจจัยที่เราใช้ในการทำความผิด นะครับนี่คือหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า แบ่งออกเป็นสองตอนนะครับตอนแรกก็เป็นการพยายามกระทำความผิดในกรณีธรรมดา ตอนที่สองก็คือในกรณีการพยายามกระทำความผิดในกรณีที่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่แท้นะครับเรามาดูการพยายามกระทำความผิดที่ เป็นกรณีธรรมดาตามบทบัญญัติประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบ กันก่อนนะครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบ บอกว่าผู้ใดลงมือทำความผิดแต่กระทำไป ไม่ตลอด หรือตลอดแล้วแต่การกระทำนั้น ไม่บรรลุผล ตัวอย่างเช่น นายดำใช้อาวุธปืนเพื่อจะไป ฆ่า นายแดง นะครับ ความรับผิดตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายอาญานั้น จะแบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอนนะครับสี่ขั้นตอนจึงจะถือว่าเป็นการถือว่าเป็นความผิดแล้วตามบทบัญญัติประมวลกฎหมายอาญาก็คือหนึ่งคิดก่อนคิดว่าจะกระทำความผิดนายดำคิดว่าจะยิงนายแดง คิดนะครับตกลงใจตกลงใจก็คือตัดสินใจ นะครับขั้นที่สองตกลงใจนายดำบอกโอเคเราตัดสินใจจะยิงนายแดงคิดตกลงใจตระเตรียมการนายดำตระเตรียมการที่จะใช้อาวุธปืนยิงนายแดงก็คือเตรียมอาวุธปืนนะครับคิดตกลงใจตระเตรียมการขั้นที่สี่ ที่กฎหมายถือว่าเป็นความผิดก็คือขั้นลงมือกระทำความผิดถ้าเป็นกรณีของอาวุธปืน จะต้องยกขึ้นจ้องเล็งแล้ว นิ้วไม่จำเป็นต้องอยู่ในโก่งไกปืนนะครับอาจเราอาจจะดูตำราเก่าๆนะครับตำราเก่าๆก็คือจะต้องถึงขั้นที่ผู้กระทำความผิดนั้นต้องสอดใส่นิ้วเข้าไปในโก่งไกปืนซึ่ง สมัยก่อนอาวุธปืนมันอาจจะ ยิง หรือว่า ลั่นไก มันจะช้ามันจะไม่เหมือนกับอาวุธปืนปัจจุบัน ทีนี้คำวินิจฉัยในปัจจุบันก็คือนิ้วไม่ต้องอยู่ในโก่งไกปืนแค่ยกปืนขึ้นจ้องเล็งนะครับก็ถือว่า เป็นการลงมือทำความผิดแล้วยกปืนขึ้นจ้องเล็งแล้วเอาปืนลง นายดำมีความผิดฐานพยายามฆ่านายแดงนายดำยกปืนขึ้นแล้วแล้วยิงไปที่นายแดง ปืนไม่ลั่นนายดำมีความผิดฐานพยายามฆ่านายแดงยกปืนขึ้นจ้องเล็งแล้วยิงไปที่นายแดงไม่โดนนายแดงนายดำก็มีความผิดฐานพยายามฆ่านายแดงยกปืนขึ้นจ้องเล็งไปที่นายแดงและยิงไปที่นายแดงแล้วโดนนายแดงด้วยแต่นายแดงไม่ตายนายดำก็มีความผิดฐานพยายามฆ่านายแดงนะครับเพราะเพราะอะไรครับเพราะว่าคิดตกลงใจตระเตรียมการและ ลงมือกระทำความผิดถึงขั้นที่สี่แล้วถึงขั้นที่สี่ที่นายดำจะต้องรับผิด นั่นคืออาวุธปืน แต่ถ้าหากว่าเป็นอาวุธชนิดอื่นต้องดูที่พฤติกรรมการกระทำของผู้กระทำ ถ้าเป็นมีด ก็ต้องอยู่ในลักษณะที่ พร้อมที่จะแทงพร้อมที่จะ พุ่งเข้าไปหาผู้เสียหายผู้ตายผู้บาดเจ็บ แล้ว นะครับ ดู อะไรดูอาวุธ ดู เป้า อวัยวะที่เขามุ่งหมายจะกระทำนะครับ ถ้าเป็นปืนแต่ยิงที่เท้ายิงที่มือก็ไม่ไม่ถือว่ามีเจตนาฆ่าจะไม่มีความผิดฐานพยายามฆ่ามีความผิดเพียงแค่ทำร้ายร่างกายถ้าเป็นอาวุธมีดก็ดูว่าเขาแทงบริเวณไหนของอวัยวะ อวัยวะสำคัญก็อาจจะเป็นพยายามฆ่าอวัยวะไม่สำคัญก็ เป็นผิดเพียงข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับลงมือกระทำความผิดกระทำไปไม่ตลอดลงมือกระทำความผิดกระทำไปตลอด แต่การกระทำไม่บรรลุผลนี่คือหลักเกณฑ์ของ การพยายามกระทำความผิดตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบ นะครับ <coughs> มาตรา แปดสิบ นี้เป็นการพยายามกระทำความผิดที่มันไม่สำเร็จ เราอาจจะเรียกว่ามันไม่สำเร็จเพราะว่าความบังเอิญนะครับเพราะว่าความบังเอิญนะครับ เรามาดูหลักเกณฑ์มันนะครับอันที่หนึ่งอันที่หนึ่ง ผู้กระทำความผิดต้องมีเจตนากระทำความผิดฐานใดฐานหนึ่งมาแล้ว นะครับต้องมีเจตนากระทำความผิดฐานใดฐานหนึ่งมาแล้วนะครับอันที่สอง ผู้กระทำความผิดนั้น ต้องได้กระทำถึงขั้นลงมือกระทำความผิดแล้วอย่างที่ผมอธิบายตอนต้นก็คือคิดตกลงใจตระเตรียมการและลงมือกระทำความผิดแล้วปืนยกขึ้นจ้องเล็งมีดอยู่ในลักษณะพร้อมที่จะแทง ผู้เสียหายได้นะครับอย่างที่บอกสามหลักเกณฑ์ที่สามคือกระทำไปแล้ว ไม่ตลอดกระทำไปตลอดแล้วไม่บรรลุผลผลของผู้กระทำที่จะได้รับโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบ ก็คือ ต้องรับโทษสองในสามของความผิดของโทษที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นนี่คือโทษที่ผู้ ลงมือทำความผิดแล้วไม่สำเร็จเป็นพยานกระทำความผิดจะต้องรับนะครับตามที่กฎหมายบัญญัติในมาตรา แปดสิบ นะครับทีนี้ <coughs> ข้อสังเกตก็คือในประเทศไทยนั้นกระบวนการยุติธรรมทางอาญาไทยหรือศาลศาลยุติธรรมของไทยจะใช้หลักก็คือ เหตุผลอะไรที่เราจะรู้ว่ามันเป็นการพยายามกระทำความผิดก็คือแนวคำวินิจฉัยส่วนใหญ่ก็คือเขาบอกว่าดูว่ามันใกล้ชิดต่อผลหรือไม่ถ้าใกล้ชิดต่อผลแสดงว่า ถึงขั้นที่ลงมือทำความผิดแล้วก็ไม่สำเร็จก็เป็นพยายามกระทำความผิดนะครับเป็นการพยายามกระทำความผิดทีนี้แต่ความผิดแต่ละฐานความผิดแต่ละฐานความผิดมันต้องดูว่าอยู่ขั้นไหนถึงขั้นพยายามที่ผมพูดไปตอนต้นก็คือความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นะครับความผิดเกี่ยวกับทรัพย์อย่างเช่นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตามบทบัญญัติมาตราสามร้อยสามสิบสี่บอกว่าผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปโดยทุจริตนะครับทุจริตก็คือเป็น ต้องดูเจตนาของผู้กระทำความผิดเป็นหลักนะครับโทรศัพท์มือถือของเพื่อนวาง เราไปหยิบ แล้วเอามาถือว่า เราคือผู้ใด เอาทรัพย์ของผู้อื่นก็คือโทรศัพท์มือถือของเพื่อน นะครับเอามา กฎหมายหรือว่าแนวคำวินิจฉัยบอกว่าการเอาไปก็คือเอาไปไว้ในความครอบครองของผู้กระทำความผิดและพร้อมที่จะเอาไปในลักษณะของการตัดกรรมสิทธิ์ของเจ้าของเดิม เขาจึงจะมีความผิดฐานลักทรัพย์ ถ้า ครอบครองแล้วตัดกรรมสิทธิ์แล้วเป็นความผิดสำเร็จแล้วไม่ใช่พยายามกระทำความผิด ความผิดแต่ละฐานแต่ละฐานต้องไปดูว่าพยายามกระทำความผิดหรือไม่ มันอาจจะลึกลงไปนะครับอย่างเช่นหยิบโทรศัพท์มือถือของเพื่อนมาแล้วใส่กระเป๋ เสื้อแล้วกำลังจะเดินออกจากประตูห้องเพื่อนกลับมาทัน เราก็กลับเดินกลับเข้าไปในห้องแล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือไปวางไว้ที่เดิมอย่างนี้เรามีความผิดฐานพยายามกระทำความผิดไหม ไม่ใช่นะครับเหตุผลเพราะว่าความผิดฐานลักทรัพย์ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปเอาไปแล้วและอยู่ในความครอบครองของเราแล้วอยู่ในลักษณะการตัดกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของของเพื่อนแล้ว เป็นความผิดสำเร็จแล้วไม่ใช่พยายามกระทำความผิดนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับนี่คือตัวอย่าง การพยายามกระทำความผิดโดยเหตุบังเอิญตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบ นะครับผมก็ขอจบการอธิบายไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยว ไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารในเรื่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ